เราเพิ่ม เดนน้ำเหลืองให้เขาจะได้มีข้อแตกต่าง อ่ะ ถ่ายรูปหน้ามันไว้ก่อน ตอนนี้นวดเสร็จแล้วยังไม่เดนน้ำเหลืองที before and after เร็ว ถ่ายรูปสักคน
ลงถ่ายแล้วครับ
แล้วครับ
อ่ะ ทีนี้พอเรานวดเสร็จใช่ไหมคะ ครีมเนี่ยเราก็ไม่ต้องเช็ดออกก่อน เราสามารถเติมได้ตลอด ถูกต้องไหมเพื่อไม่ให้ เพื่อไม่ให้หน้ามันแห้ง ทีนี้เรามาเริ่มเดนน้ำเหลืองให้เขานิดนึง รูดคางเลย เห็นไหมคะ สลับซ้ายสลับขวา น้ำหนักไม่ต้องแรงเกิน ต่อมน้ำเหลืองใต้คาง เสร็จแล้วทีละข้างเลยจ้ะ เอียงยืนเอียงเอียงได้นะ อืม เสร็จแล้วข้างนี้ต่อ มืออกไปเลยเนาะ เสร็จแล้วพร้อมกัน อืม พอพร้อมกันเสร็จแล้วเรารีด บนเลย สีปากบนเลยนะ เห็นข้อแตกต่างหรือยัง ผิวมันจะเริ่มนวลขึ้นมาเลย มันจะเริ่มเปลี่ยนสี เสร็จแล้วบริเวณโหนกแก้ม ไม่โดนตานะ
แก้ม
อืม ตาไม่โดนเห็นไหมคะ โหนกแก้มเราจะไม่โดน มือนี้เราก็แตะไว้ เนี่ย แข็งกึบอยู่เห็นไหมคะ อ่า เนี่ย กล้ามเนื้อในการเคี้ยวอาหารก็เรียก เนาะ เสร็จแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันเลย อืม เมื่อกี้ลืมทำก้างเดียวก่อนเนาะ
ไม่เห็นความแตกต่างใช่ไหมคะ
ให้เห็นความแตกต่างใช่ เออ ทำข้างเดียวก่อน
หน้าเบี้ยวไหมอาจารย์
ไม่เบี้ยว จะได้เห็นความแตกต่างไง ว่ามันได้ผลจริงไหม อืม หนูแก้มนี้ก่อนนะ
หน้าเปลี่ยนนะ
อืม เสร็จแล้ว ตรงนี้ถูกต้องไหมคะลูก เห็นไหมคะ ตรงนี้อย่าคิดว่ามันไม่ต้องการ มันต้องการมากเลยเนี่ย เห็นไหมคะ ใต้กล้ามเนื้อใต้ ใต้รอบดวงตา ถูกต้องไหมคะลูก เนี่ยคือตรงนี้ ปล่อยโป้งลงได้เลย แต่น้ำหนักไม่เยอะเกินไป ไม่โดนตาเนาะ ถ้าอย่างนี้ไม่ถนัด ใช้อย่างนี้ได้เลย โอเคนะ มันช่วยในเรื่องของ ถ้าบางคนใช้สายตาเยอะเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของระบบสายตาไปด้วย หรือ เห็นไหมคะ รีดมาเลย ดึงมา อ่า ลักษณะอย่างนี้นะ ครีมก็จะไม่เข้าตาด้วย จริงๆแล้วไม่ใช่อยากสอนนะ ทักษะพวกนี้ แต่ว่าครูเชื่อว่าทุกคนทำได้อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว อ่า อ่า เสร็จแล้วหน้าผาก ถูกต้องไหมคะ เราข้างเดียวก่อน จริงๆถ้าสองข้างก็ไปอย่างนี้เลย ถูกต้องไหม อืม อย่างนี้เลย เพราะว่าแก้มข้างนี้ครูยังไม่ได้เดนน้ำเหลืองให้เขาที ครูก็เลยไปข้างเดียวก่อน อืม สันจมูก ถ้าเขาใส่ซิลิโคนมาเราก็ไม่ต้องทำให้เขา
นกเปียใส่ปะ
เสร็จแล้วเราก็ทำซ้ำอีกสักหนึ่งรอบหนึ่งก็ได้นะ ประมาณสักสองรอบอ่ะลูก มันก็จะเห็นข้อแตกต่างเลย เข้าไปอย่างนี้ ข้างเดียวก่อนนะ เสร็จแล้วก็ รอบดวงตา พยายามพามือมาให้ถึงขมับเลย ดึงมาดึงกล้ามเนื้อตรงนี้มาให้เขา เสร็จแล้วก็ คิ้วก่อน เออ คิ้วก่อน แล้วก็ค่อยหน้าผาก อืม ข้างเดียวนะ เสร็จแล้วก็จมูก สุดท้าย อีกสักนิดหน่อย สับกระชับเลย ไม่โดนกล้ามเนื้อนะเอ้ยไม่โดนกระดูกแก้มนะคะ ทำทั้งสองข้างนะ เสร็จแล้วเราก็จะจะมาจบตรงที่ สไลด์ออกแล้วเดี๋ยวกูจะเช็ด ลองดูข้อแตกต่าง ถ้าเราดูเป็นอะนะ ไอ้นี่เอาแค่หน้าก่อนนะคอยังไม่สอนก่อนนะถ้าเยอะเกินเดี๋ยวเธอไม่ทันอีก ที่จริงไอ้นี่มันเป็นตัวขัดนะ ฟองน้ำเนี่ย
ไว้เช็ดเวลาสครับใช่ไหม
ถูกต้อง ไม่ค่อยอยากให้ใช้เพราะว่ามันจะหยาบ
มันหยาบ
เห็นก็แตกต่างไหม
ขึ้นข้าง
อืม
ยก
กล้ามเนื้อใบหน้ามันลาบลงไหม
มุมปาก
ใช่ใช่
มันลาบลงหรือเปล่า
ตรงนี้ตึงตรงนั้นร่องน้ำหมากไว้อย่างนี้ก็เรียกการโทษทีมันจะหย่อนลง
เออ
ตรงนี้มันลิฟต์ขึ้นไง
ถูกต้อง เข้าใจเนาะ
ใช่เลย
เห็นก็อย่ายิ้มสิโมเดลปัดตบแล้วเดี๋ยว สังเกตดูระหว่างกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้กับกล้ามเนื้อบริเวณตรงนี้ฝั่งนี้เรายังไม่ได้นวดมันทีเรานวดแล้วแต่เราเรายังไม่ได้เดนน้ำเหลืองให้มันที มันจะสูงต่ำไม่เท่ากันแสดงว่าฝั่งนี้มันเริ่มเริ่มดีขึ้นหน้ามันเริ่มยกกระชับขึ้น เข้าใจปะ ไอ้ตรงเนี้ยพอเราทำเนี่ยมันก็จะมาเท่ากันหมดเลย เข้าใจนะ
ถ้าเราลงน้ำหนักมือไม่เท่ากันจะมีผลไหมคะอาจารย์
น้ำหนักมือก็เหมือนกับพอประมาณไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะไอเนี้ยเดี๋ยวพอมันโดน พอเนี่ยพอเรายกกระชับระหว่างที่เรายกกระชับอย่างเนี้ยหรือเราเดนน้ำเหลืองอย่างเนี้ยเราก็ปล่อยโอโซนให้อายความร้อนเนี่ยมันกระตุ้นหน้ามันก็จะเด้งมากขึ้น
การปกติ
แต่ยังไม่สอนก่อน
อย่างคนที่เขาอยากหน้าใสเนี่ยเขาเฉลี่ยทำได้กี่กี่ครั้งต่อสัปดาห์คะการดริน
อ่ะ เอาเป็นว่าเขามีเงินทำหรือเปล่า
ทุกวันได้
ทุกวันไม่ได้หน้ามันจะ
ไม่ได้ใช่ไหม
อันตรายเกินอย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งสักสองสองครั้ง
อ่า พอ โอเคค่ะ
สองครั้งพอ
คือการเดรนน้ำเหลืองนี่อาทิตย์ละสองครั้งพอ
ถูกต้อง
ค่ะ
ก็เหมือนการนวดอะแบบว่าไม่ทุกวัน
อืม
อ่ะอันนี้เห็นก็แตกต่างเนาะ
ค่ะ
เออ ตรงนี้มันจะไม่เท่ากันยิ่งถ้าเดี๋ยวถ้าเพิ่มขึ้นในเรื่องของการกดจุดเข้าไปอีกอ่ะมันจะ perfect มากขึ้น
สวยเลย
นะ สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะ
แต่หน้าใสขึ้น
เดินไปถึงปุ๊บโอ้ยเธอทำไมหน้าเธอเด้งจังขอเบอร์เธอเธอหน่อยอีก โอเคปะ
อ่า
อ่าข้อแตกต่างมองให้เห็นมองให้ชัดวิเคราะห์ให้ได้ว่ามันมีข้อแตกต่างหรือไม่มี
มี
เนาะ
จริง
ระหว่างพอเรานวดเรา
เนี่ยร่องรอยหายไปเลยฝั่งนี้
เราทำสปาหน้าเสร็จแล้วเรานวดเสร็จแล้ว
อ่า ฝั่งนี้ตึงนี่เป็นร่องเลยนะ
เราเดนน้ำเหลืองให้เขานิดหน่อย
นิดๆอ่ะ อันนั้นมันแบบเรียบตึงอ่ะ
เนาะ แล้วมาดูข้อแตกต่างระหว่างข้างที่เราไม่ทำทีเสร็จแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดมาร์ก
อืมค่ะ
ถูกต้องไหม เออมันก็จะ up up ฝีมือเรา up ราคาค่านวดเราได้มากขึ้น
ตรงใต้ตานี่ได้ผล